อ่าครับสวัสดีครับอาจจะมาว่ากันด้วยเรื่อง เกลียวนะครับเกลียวเกี่ยวข้าวนะครับ อย่างตัวนี้เป็นของคูโบต้า ดี ซี หนึ่งศูนย์แปดนะครับ นะครับด้วยที่ว่าผมได้เกริ่น ว่า อนาคตเกลียวเดิมข้าวจะไม่พัน นะครับ ตัวนี้แต่งใบมาแล้วต่อต่อใบนะครับเป็นเกลียวดันเนาะ สำหรับที่ว่าเอาเอาแบบเนื้อเนื้อเลยเนาะ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนไม่รู้เขาเรียกอะไรผมเรียกว่า อ่ากระบอก กระบอกหรือแท่งอ่าทรงกระบอกยาวๆเนี่ยเนาะ ปกติแล้วนะครับที่เราเกี่ยวเกี่ยวกันแล้วก็บอกว่ามันพันก็คือ ในส่วนตัวนี้ครับ รอบๆเนี่ยครับ <coughs> เวลาเกี่ยวนาปรัง ข้าวจะไม่พันเพราะว่าต้นมันสั้นนะครับ ลักษณะเดียวกันกับคนอ้วนกับคนผอมนะครับกอดคนผอมแล้วมันก็กอดสนิทนะครับ กอดคนอ้วนก็จะกอดไม่ได้ เปรียบเทียบกับต้นข้าวเช่นกัน ต้นสั้นๆ ต้นสั้นๆยังไงมันก็ไม่ติดนะครับไม่พัน เนาะ ทุกคนคงเห็นภาพ แต่ถ้าเป็นคนอ้วน หมายถึงว่าถ้าตัวนี้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับเนี่ยตัวเนี้ย สิ่งที่เรามองข้ามทุกคนมองข้ามเลยคือ ตัวนี้ โดยส่วนใหญ่ก็จะแต่งตัวนี้ต่อใบ จริงอยู่เวลาข้าวมันมาเนาะ ยังไงมันก็ไม่พันไม่พันเพราะว่า ใบเนี้ย มันมา จนจะสุดนี่อย่างเงี้ยครับเนี่ย คืบเดียวเนี่ย ในขณะที่ข้าวมันวิ่งแนวขอบเนี่ยเนาะมันจะไม่พัน พอมันถึงตรงนี้ปุ๊บมันก็จะพัน เนี่ยส่วนเนี้ย โดยเฉพาะข้าวมะลิหอมเนาะ หนึ่งศูนย์ห้าหรือกขสิบห้าต้นยาวๆงามๆนะครับ อันนั้น ต้นมันจะยาวมากถ้าข้าวล้มเนี่ยมันจะพันเลยตัวนี้ ทีนี้ <coughs> ส่วนใหญ่ก็จะมาต่อใบกัน มันก็ยังพันเหมือนเดิมตัวนี้ เนี่ยสิ่งที่เรามองข้ามก็คือส่วนนี้ถ้ากรณีนี้เราทำให้ใหญ่ขึ้นได้ไหม ฝากเพื่อนช่างด้วยนะครับ หรือทางบริษัทนะครับ ตัวนี้ครับ ทำให้มันใหญ่ขึ้นกว่าปกติปกติรถเกี่ยวข้าวโดย โดยที่ต้นฉบับต้นแบบมาก็คือภาคกลางเนาะต้นข้าวมันจะสั้นๆ นะครับมันจะไม่ไม่พันไม่ม้วน ถ้าเป็นข้าวเขตภาคอีสานข้าวหอมมะลิอ่าตัวนี้มันจะม้วนต้นมันยาวมันจะพันต่อให้เกลียวดันยังไงมา อ่ามันจะวิ่งมาจากนู่นเนาะ อ่าก็คือมันใหญ่ยังไงก็ไม่พัน มันวิ่ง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 มามาปุ๊บนะครับ <coughs> เนี่ยมาเจอโซนเนี้ยที่เราไม่ได้ต่อใบมันก็ยังพันเหมือนเดิมนะครับ อ่าแก้ไขก็คือแค่นี้ครับ ที่เรามองข้ามไป ทำให้มันใหญ่ขึ้น แค่นี้เลยครับง่ายๆจบเลย นะครับฝากเพื่อนช่างด้วยนะครับ <coughs> อ่าผมก็ไม่เก่งเรื่องช่างแต่เรื่องการวิจารณ์นะครับ อ่ากับการใช้ อ่าผมถือว่าผม ระดับหนึ่งแล้วกันเพราะผมเกาะมาตั้งแต่รถใหญ่ อ่ายันรถนะครับ เล็กนะครับ ขออนุญาตนะครับ <coughs> อ่าผมมี หนึ่งสอง สามคันอยู่หลังบ้านนะครับ ร้อยห้าร้อยแปดแล้วก็เจ็ดสิบ อ่าส่วนรถใหญ่ผมก็เคย สัมผัสมาก่อน <coughs> จนกล้าลงมาเล่นรถเกี่ยว นะครับแค่นี้เอง แค่ทำตัวแท่งกระบอกยาวๆเนี่ยกระบอกข้าวหลามเนี่ยยาวๆให้มันอ้วนขึ้น ต้นข้าวยาวๆมาก็ไม่พันนะครับ แต่สำหรับผมไม่มีก็เรียกว่าไม่มีปัญญาเนาะมันต้องใช้เครื่องมือ อ่ะพันส่วนเพื่อนช่างที่ทำเกลียวดันขายก็ เหมือนเดิมก็ทำเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ไม่ให้ตัวนี้มันไปขูดกับ ปากเนาะ อ่ะยังไงก็ฝากด้วยนะครับไม่รู้ใครคิดขึ้น ก่อนไม่รู้นะครับแต่ผมนะครับ อ่าที่ว่าโพสต์ในกลุ่มเพื่อนรถเกี่ยวเนาะ บอกว่า อ่าถ้า อ่าใครทำสำเร็จก่อนเนาะ ก็ฝากชื่อผมไว้แล้วกันนะครับผมชื่อชนินนะครับชื่นนะครับ บอกว่า พี่เขา คิดคนไหนก็ว่าไป หรือว่าพี่เขาแนะนำมาก็ว่าไปนะครับแค่นั้นอ่า อ่าสำหรับใครที่ทำสำเร็จแล้วก็อย่าไปจดลิขสิทธิ์นะครับ อย่างน้อยก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกก็ได้แพร่กระจายความรู้กัน ครับ อ่าถ้าไปจดสิทธิบัตรนี่ถือว่าใจดำมากเลยนะครับอันนี้ผม <coughs> ในฐานะผู้ใช้นะครับใครจะว่าผมบ้าก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยครับ <coughs> ขนาดตะแกรงตู้เขายังเปลี่ยนได้นะครับ เนี่ยลักษณะนี้ ให้เดิมๆมาเนาะ ถ้าตัวใหม่ก็จะเป็นตะแกรงกลม แบบนั้น บางคนก็จะใส่แบบนี้นะครับข้าวสะอาด นะครับ แต่ถ้าเกี่ยวเปียกน้ำก็ ตันเหมือนกันนะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปแต่ตัวนี้นะครับแนะนำ ถ้าเกลียวเดิมนี่เหมาะกับการเกี่ยวต้นข้าวสั้นหรือว่าข้าวนาปรังนะครับ แต่ถ้าอยากให้ทำใหม่ก็คือ เกี่ยวนาปีแล้วไม่พันก็คือกระบอกเนี่ย ไม่ใช่เกลียวนะครับตัวกระบอกนะครับยาวๆเนี่ย แท่งกลมๆ ขอให้อ้วนขึ้นนะครับ <coughs> บางคนบอกว่ามันก็น่าจะพันเหมือนเดิมแหละไม่พันนะครับ แต่พันก็คือน้อยนะครับ น้อยมากที่จะพันขนาดเดิมๆยังไม่พัน ยกเว้นต้นข้าวล้มนะครับ สิ่งที่ทุกท่านมองข้าม ถามว่าทำไมผมรู้เยอะแท้ผม ใช้รถมาหลายคันนะครับ ก่อนจะมาซื้อคูโบต้าผมก็เล่นรถใหญ่มานะครับล้อเหล็ก ผมไม่ไหวไม่ไหวซ่อมนะครับ ซ่อมไม่ยากครับแต่มันหนักชิ้นส่วนมันหนักนะครับต้องหาคนช่วย อ่า แล้วก็อย่างในกรณีที่ว่าบันได บันไดคดนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือตัวนี้ที่ว่า เวลาข้าวมันมาออตรงนี้เนาะ ข้าวมันจะเข้าไปเป็นลูกๆนะครับ ทำให้บันไดนะครับมันรับแรงต้านไม่ไหว เนี่ยครับ บันไดงอ เป็นไปได้ก็คือเกลียวเดิมเลยมา จากโรงงานนะครับ เวลามันเข้ามันเข้ากว้างๆเนี่ยครับ เนี่ยครับ ถ้าเข้าเต็มคอเนี่ยบันไดมันจะไม่งอแต่ถ้าเข้ามาขนาดนี้เนาะ ข้าวมันวิ่งมาเต็มคอเต็มปากเนี่ยแล้วมันมาบีบอยู่แค่นี้ อ่ะบันไดงอแน่นอนครับผมเกี่ยวมา อ่ะปีแรกเนาะเอารถมาแล้วก็มาทำก็ ถามว่าติดไหมก็ไม่ติดนะครับพันไหมก็ไม่พันพันก็น้อยนะครับ แต่ปัญหาต่อไปก็คือหลังจากที่ไม่พันเสร็จนะครับมันก็เข้าไปที่บันไดเนาะ เข้าไปปุ๊บบันไดมันจะรับแรงต้านของ ข้าวที่ มันเป็นก้อนไม่ได้เนาะมันก็งอนะครับ เราสังเกตดูเพื่อนสมาชิก ถามว่าทำไมผมรู้นะครับขนาดรถใหญ่ผมก็ไปสังเกตนะครับเหล็กเขายังใหญ่นะครับเหล็กฉาก ยังงอนะครับเกลียวดัน เนี่ยครับถ้าทำก็คือทำเหมือนเกลียวเดิมนะครับ เพียงแต่ให้กระบอกตัวเนี้ย นะครับอ้วนขึ้น แค่นั้นครับ ของเดิมมันใหญ่เพราะว่า <coughs> คอมันจะได้รับ เวลา เราลำเลียงข้าวเข้าไปที่คอเนาะบันได บันไดมันจะเล็กๆอย่างเงี้ย ถ้ามันสั้นๆนะครับข้าวมันจะอยู่แค่นี้ มันเข้าไปตรงกลางปุ๊บบันไดก็จะงอนะครับ แต่ถ้าบันไดมันก็ยาวอย่างเงี้ยเนาะ ข้าวมันเข้าไปเป็นแถวอย่างเงี้ยเนาะ ยังไงก็ไม่งอครับ เกี่ยวไปเถอะนะครับ แค่นี้ครับ อ่ะอย่าลืมนะใครที่ไปจดทะเบียนเนี่ยก็ถือว่า จดลิขสิทธิ์ก็ถือว่าท่านก็ อ่า นั่นแหละ <coughs> ฝากเพื่อนสมาชิกด้วย แค่นี้ครับ